สวัสดีครับวันนี้เรามาที่จังหวัดชลบุรีอำเภอบ้านบึง เมื่อวันที่ 24 เดือนที่แล้วเรามาที่นี่ก็คือที่สวนหรือว่าไร่แตงโมของเฮียสมพงษ์นะใช้โสมแดงมาแล้วมากกว่า 8 ปี และแปลงนี้ที่เห็นอยู่ขณะนี้และพวกเราชาวสำเริงนะ and the Gang หรือว่าพอลิน่าเน็ตเวิร์กหรือว่าโสมแดงมายืนอยู่ตรงนี้แล้วครับเนื้อที่ทั้งหมด 30 ไร่ แล้ววันนี้เราโชคดีมากแล้วมาเจอเจ้าของสวนโดยตรงมาคราวที่แล้วไม่เจอนะเจอก็เจอแป๊บเดียวเดี๋ยววันนี้เรามาถามตัวจริงตัวเป็นเลย เมื่อก่อนเขาเรียกเฮีย ตอนนี้น่าจะเป็นเถ้าแก่สมพงษ์แล้วนะก่อนอื่นสวัสดีครับเฮียครับ
ครับผมสวัสดีครับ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 
สวัสดีครับ วันนี้เรามากันแล้วนะถึงที่นี่เลยครับเฮียสมพงษ์นะตอนนี้ใช้โสมแดงมากี่ปีแล้ว
ก็ประมาณ8 ปีนะครับตั้งแต่เนี่ยตั้งแต่ผมรู้จักโสมแดงตัวนี้มานะพี่น้องเกษตรกรผมรู้มาก็กับเฮียติ๊กเนี่ยประมาณ8
8 ปี
ปีนี้แล้วล่ะ
ครับ
แต่ผมก็สั่งทีใหม่ๆผมก็สั่ง2 ขวด4 ขวดตอนนี้ผมสั่งเป็นลังเลยนะครับ
อืม
พี่น้องเกษตรกรผมอยากจะแนะนำในว่าโสมแดงตัวนี้ดีนะครับ แต่ก่อนผมเป็นคนที่ว่าบุคคลล้มละลายนะผมเป็นคนเชื่อคนง่ายหรอกแต่พอผมรู้จักเฮียติ๊กแล้วผมไม่ได้โสมแดงมาใช้เนี่ย
ครับ เฮียที่คนไหนมาใกล้ๆหน่อย
ครอบครัวผมก็เริ่มดีขึ้นเพราะว่าการใช้จ่ายมันประหยัดลงมาไงแต่ก่อนผมซื้อร้านยาตามร้านขายยาการเกษตรทุกอย่างซื้อมาทีนึงก็เป็นหมื่นกว่าบาทนี่ต้นทุนมันก็เยอะ
ครับครับ
ตั้งแต่ผมรู้จักโสมแดงมาเนี่ย8 ปีครอบครัวผมดีขึ้นครับจากคนบุคคลล้มละลายมานะอันนี้ผมเปิดใจพูดกับพี่น้องเกษตรกรเลยนะครับพี่น้องเกษตรกรตั้งใจฟังนะครับ
อืม อืม
พี่น้องเกษตรกรปลูกถั่วปลูกแตงโมแตงกวา เนี่ยใช้ตัวนี้เลยครับใช้ตัวนี้ถ้าเริ่มใหม่ๆสีดปุ๊บเนี่ยถ้าว่าเราใช้น้ำประมาณ200 ลิตร ให้คุณใส่ฝาหนึ่งก่อนนะ
อืม
แล้วก็ถ้าว่าพืชมันได้20 วันหรือ25 วันคุณใส่ไปเลย4 ฝา4 ฝาต่อน้ำ200 ลิตรฉีดถั่วแตงโมแตงกวาเป็นพืชผักผลไม้ทุกอย่างนะครับ พี่น้องใช้เลยครับยอดจะเดินดี รากก็จะไปดีแล้วก็แมลงก็ไม่ค่อยเข้ามารบกวนพืชผักของเรา ให้พี่น้องเกษตรกรนี่ครับโสมแดงครับผมเนี่ยเป็นคนที่ว่าเชื่อคนยากที่สุดแต่ผมก็ยังมาตายเพราะโสมแดงเพราะว่าของเขาดีครับนี่ครับแตงโมผมครับ ยังนี้แตงโมยังไม่ถึง2 เดือนนะครับวันนี้วันที่14พรุ่งนี้ครับครบ2 เดือนครับ30 ไร่ เนี่ยครับ ผมใช้โสมแดงตั้งแต่เริ่มปลูกเลยครับพี่น้องเกษตรกร แล้วก็พี่น้องเกษตรกรหลังจากใช้ตัวนี้แล้วพี่น้องเกษตรกรก็ต้องบวกกับ ตัวนี้ด้วยนะครับ เนี่ยครับ ตัวเป็นซองเนี่ยพี่น้องเกษตรกรอย่าไปตักช้อนใส่มันจะลำบากเพราะว่ามันจะคนช้านิดนึง หลังจากเราใช้ฝาแดงหมดแล้วเนี่ยพี่น้องอย่าทิ้งขวดเปล่านะครับพี่น้องเอาซองตัวเนี้ย อะมิโนเนี่ย ตักเข้าไปประมาณสัก6 ช้อนใส่เข้าไปในขวดตัวนี้เอาน้ำเปล่าใส่แล้วก็คุณก็เขย่าอย่างนี้นะครับนะพี่น้องเกษตรกรวิธีใช้เขย่าเขย่าแล้วคุณก็เปิดฝาแล้วก็เปิดฝาตัวนี้ออกก็เทตัวนี้ใส่ไปในน้ำเลยครับ4 ฝาต่อน้ำ2 ลิตรตัวนี้นะครับ พี่น้องเกษตรกรใช้คู่กันเนี่ย ดูเลยครับยอดใบเขียวแมลงไม่มีรบกวนครับ อยากจะแนะนำให้พี่น้องเกษตรกร มาใช้ตัว ฝาแดงแล้วก็อะมิโนบวกกัน แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องเกษตรกร นี่ครับ ฝาขาวครับ ฝาขาวคู่กับอะมิโนนี่ครับ เป็นถั่วเป็นแตงกวาแตงโมนี่ใหญ่จริงๆครับ หวานนี่แตงโมผมฉีดไปเมื่อวานนี่ครับเนี่ยผมฉีดไปน้ำ300 ลิตร300 ลิตรต่อหนึ่ง